ส่วนความคืบหน้าคดีของดาราสาวคุณแตงโมภัทรธิดาทนายของแม่คุณแตงโมเตรียมที่จะหาหลักฐานเพิ่มหวังจะมัดตัวผู้ต้องหาขณะที่ตำรวจจอจะปิดคดีว่าเป็นอุบัติเหตุครับ นายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความของแม่คุณแตงโมบอกว่าจะเข้าไปตรวจสอบสำนวนและดูหลักฐานจากทางตำรวจรวมทั้งจะหาหลักฐานและพยานมาเพิ่มเติมเชื่อว่าหลักฐานชิ้นใหม่นี้จะบ่งชี้ได้ว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุและไม่ใช่ความประมาทเนื่องจากมีพิรุธหลายอย่าง ขณะเดียวกันวันนี้แม่ของคุณแตงโมไปที่โรงพักสภ.เมืองนนทบุรีด้วยนักข่าวก็พยายามกรูกันเข้าไปถามถึงคดีและประเด็นของทนายกฤษณะที่ถูกขุดประวัตินะครับแม่คุณแตงโมได้ห้ามนักข่าวว่าอย่าเข้ามาพร้อมขู่ว่าถ้าไม่ฟังจะกระโดดบันไดทำให้นักข่าวตกใจและล่าถอยออกไปก่อนจะบอกให้แม่ใจเย็นๆนางพนิดาขอสื่ออย่าสัมภาษณ์เยอะเพราะว่าเครียดความดันขึ้นจะเป็นลมพร้อมกับดมยาดมกินยาหอมเกือบตลอดเวลา ส่วนประเด็นที่ทนายตั้มโดนเทนั้นวันนี้คุณต่อยดายศออกมาเคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วนะครับโดยสรุปว่าไม่เคยบอกว่าถอยยังทำเพื่อน้องเต็มที่ตามที่มีกฎหมายรองรับให้ทำได้ ยังมีหวังในกระบวนการยุติธรรมและเชื่อในกฎแห่งกรรมครับ